ไปแล้วครับ ถือว่าได้รับโอกาสจากมาทิอัสฮอกโมต่อเนื่องเลยครับเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาครับ เกมนี้นี่ลงสนามเป็นนัดที่แปดนะครับในเจลีกฤดูกาลนี้ครับแต่หากนับรวมทุกรายการในฤดูกาลนี้นี่จะเป็นเกมที่สิบครับของเอกนิษฐ์ปัญญาครับดาวเตะชาวจังหวัดเชียงราย
ต้องดูว่าเจ้าบุ๊กจะยืนตำแหน่งไหนครับ เอาไปต่อไปโทษคัตแบ็กกลับมาแล้วเบะยิงลูกนี้สองประตูต่อศูนย์ครับโอ้โห
ต้องชมเลยครับยิงอย่างสวยครับลูกนี้ครับทางด้านของเรียวมาวาตานาเบะครับโอ้โหแล้วก็เป็นประตูที่สี่ของเขาในเจลีกฤดูกาลนี้ด้วยครับแถมเป็นการยิงสองเกมติดต่อกันครับวาตานาเบะ และต้องชมตั้งแต่คนจ่ายครับอาสกิอิโตะครับ จัดแอสซิสต์ที่สามของเขาในฤดูกาลนี้ครับ จ่ายเฉียบคมเลยครับนี่ครับบอล ขึ้นมานะครับนี่ครับอาสกิอิโตะเนี่ยเรียกบอลแล้วนะครับคนเปิดมาให้เป็นอิชิฮาระนะครับจ่ายมาให้กับอิโตะและอิโตะดูดิครับโอ้โหปาดมาแล้วก็ถือว่า
เกมเริ่มนะครับโรเลสเจ้าถิ่นเชื่อ มาในชุดสีแดงนะครับบุกจากซ้ายไปขวานะครับจูบิโลอิวาตะชุดสีขาวครับด้านกลางครับโกเมส โกเมสออกมาขวา เวมุระล็อกเข้ามาข้างใน มีเพื่อนขอบอลอยู่ครับแล้วลองยิงจังหวะนี้ข้ามคานครับ
ถือเป็น โอกาสจบสกอร์หนแรกของทีมเยือนจูบิโลอิวาตะเลยนะครับ แบ็คขวาอย่างฮิโรโตะเวมูระครับเติมขึ้นมานี่ครับพาบอลขึ้นมาแล้วพอมีพื้นที่ก็ขอลองซัดหน่อยโอ้โหมุมนี้นี่ก็ถือว่าบอลเนี่ยแรงดีนะครับแต่ว่าวิถีบอลเนี่ยออกไปไกลเหมือนกันครับแต่ว่ากุนซืออย่างโยโกอุจิก็ตบมือให้กับลูกทีมนะครับ ถือว่า
เอาไปเองครับเดลเจแมนเอาครับมีความแข็งแกร่งทางซ้ายมีทางเลือกจิ้มต่อออกมาฮิราคาวะฮิราคาวะลองยิงจังหวะนี้ต้องใช้แรงเซฟครับนิชิคาวะ
โอ้โหบุกน้อยกว่าแต่บุกขึ้นมาทีนี่ได้เสียวตลอดครับจูบิโลอิวาตะครับต้องชมครับเรียวเจแมนครับใช้ความแข็งแกร่งครับนี่ครับเบียดทางด้านของไคโตยาสุอิไปไม่เป็นเลยครับแล้วก็พาบอลเลี้ยงขึ้นมาครับตะลุยขึ้นมาก่อนที่จะจ่ายไปฝั่งซ้ายครับและดูครับโอ้โหนิชิคาวะต้อง super save ครับ
แล้วแต่มาให้อิโตะอิโตะออกมา ปล่อยมาให้เดมะวัตนาเบะครับวาตะ ก็ยังไม่เปิดเลยครับ อิโตะได้โยนมาลูกนี้ขึ้นมาหม่งก็เป็นประตูเลยครับโอ้โห โอ้สอดขึ้นมาหม่งครับสำหรับอิชิฮาระครับแม่พยายามครองบอลบุกอยู่นานแล้วก็ได้ประตูจนได้ครับ
โอ้โหทำสำเร็จจนได้ครับเจ้าถิ่นปีศาจแห่งเอเชียครับโอ้แล้วก็เป็นประตูแรกของเขาด้วยครับในเจลีกฤดูกาลนี้ครับสำหรับทางฮิโรคาสุอิชิฮาระนะครับแบ็คขวานะครับนี่ครับบอลเนี่ยครองบอลกันอยู่หน้าปากประตูนะครับโซบัคเคนเนี่ยก็ทำชิ่งมานะครับและดูครับวัตานาเบะต่อส้นมาให้กับอิโตะอิโตะจ่ายคืนไปให้กับวัตานาเบะและอิโตะเนี่ยวิ่งอ้อมหลังไปนะครับ สุดท้ายเนี่ยเปิดบอลด้วยซ้ายและตรงนั้นนี่โอ้โหคนประกบตุดอยู่นี่เป็นฮิราคาวะนะครับประกบไม่ดีครับไม่เห็นทางอิชิฮาระเนี่ยสอดขึ้นมานะครับแล้วดูครับขึ้นโหม่งได้สูงกว่านะครับโอ้โห โหม่งเข้าไปอย่างเฉียบคมเลยนะครับหมดสิทธิ์นะครับทางด้านของเอจิคาวาชิมะที่จะเซฟครับเอานะครับอุรุวะเลสครับออกนำแล้วครับ หนึ่งศูนย์ ครับ
คือรูปร่างของอิชิฮาระเนี่ยเล็กกว่าฮิราคาวะแน่เลยครับแต่ว่าแอบมาจากด้านหลังแล้วก็ขึ้นเทคตัวหม่งนะครับสอดขึ้นมา โอ้ก็ต้องรับไปเต็มๆครับจังหวะนี้ก็มีความผิดพลาดเหมือนกันนะครับเกมรับของ จูบิโลอิวาตะ
นี่ครับทำเกมคลองเกมอยู่นานครับไม่มีจังหวะจบพอมีโอกาสเน้นๆนี่เป็นประตูเลย
ของท้ายครึ่งแรกนะครับประตูนี้ก็มีความสำคัญนะครับ เลือกทาเคดะเท้าซ้ายจังหวะนี้ต้องออกแรงเซฟครับคาวาชิมะ อู้แล้ว ไม่ให้ออกเตะมุมนะครับเตะทิ้งไปก่อน
ยังประสบการณ์เก่าพอครับคาวาชิมะครับถือว่ายิ่งดีนะครับ
ครับอุระวะ โซบะเคน เล่นกับวาตานาเบะมาที่อิโตะ วาตานาเบะวาตานาเบะเข้าซ้ายลองยิงจังหวะนี้ก็หลุดเสาออกไปครับ
พอเห็นช่องนี่ไม่ปล่อยเลยนะครับทางวาตานาเบะครับนี่ครับอาสกิอิโตะเนี่ยจ่ายมาวาตานาเบะแล้วดูครับเหมือนเห็นช่องครับแล้วก็พยายามจะปั่นโค้งให้เสียบเสานะครับแต่ว่าบอลเนี่ยเนี่ยมุมนี้จะเห็นชัดเจนครับดูครับมันโค้งไม่พอครับเฉียดเสาออกหลังไปนิดเดียวครับเกือบได้ลูกสองครับอูวาเลส
จังหวะเคาะเข้าทำพอเห็นช่องก็ พยายามจะทำประตูจากนอกกรอบนะครับสำหรับเดียวมาวาตานาเบะ
กำลังมั่นใจด้วยนะครับวาตานาเบะเกมที่แล้วเป็นคนยิงประตูชัยนะครับใส่นาโกยะแกมปัส
ย้ายมาจาก F.C. โตเกียว วาตานาเบะช่วงแรกไปเล่นแบ็กซ้ายก่อนนะครับ และผู้ตัดสินเป่านกหวีดโบราณในครึ่งแรกนะครับเป็นอุโรเลสไดมอนด์ เปิดบ้านนำจูโดอิวตะอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
ก็ได้ประตูขึ้นนำจากทางด้านของฮิโรคาสุอิชิฮาระนะครับในนาทีที่ ยี่สิบเอ็ด ของเกมนะครับ สำหรับการถ่ายทอดสดในเกมคู่นี้นะครับต้องขอขอบคุณธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดและ เอส ซี จี Passion for Better ด้วยนะครับ
ลินเส้นแล้วลองยิงจังหวะนี้ก็หลุดกรอบครับ
ถือว่าบอลมันใกล้ตัวด้วยครับแล้วก็มีผู้เล่นของจูบิโลอิวาตะเนี่ยคอยบีบอยู่ครับนี่ครับจังหวะบังบอลของวาตานาเบะสวยแล้วก็ตอกส้นมาครับแล้วดูครับจับบอลแล้วก็พยายามปั่นครับโอ้โหแต่ว่ามันโค้งออกหลังไปครับไบอาร์ลินเซน
เนี่ยจังหวะปั๊มกันตรงกลาง แล้วก็มาที่ทาเคดะนี่เป็นจังหวะลุ้นประตูก่อนหน้านี้นะครับซ้ายของอิโตะ ดะเท้าซ้ายมาให้วาตานาเบะลองยิงลูกนี้สองประตูต่อศูนย์หรือเปล่า ก็มีธงขึ้นมาครับ
ผู้กำกับเส้นรอให้วาตานาเบะเนี่ยเล่นบอลนะครับนี่ครับดูครับจังหวะที่โซบาเคนเนี่ยจ่ายมาตรงกลางครับและดูครับโอ้โห ต้องชมทางด้านของ โอเอมูระนะครับแบ็คขวาของจูบิโลอิวาตะที่เหมือนเห็นเนี่ยครับทางด้านวาตานาเบะเหลือบมาเจ้าตัวก็รีบวิ่งขึ้นมาเลยครับให้วาตานาเบะเนี่ยยืนอยู่คนเดียวก็เลยถูกจับล้ำหน้าไปครับ
เช็คล้ำหน้าทันเวลาโดนอิชิระตัดได้ อิชิฮาระ แล้วพยายามทะลุขึ้นมาให้อิโตะครับเอาครับอิโตะอิโตะเข้าไปในกรอบเป็นโทษ cut back กลับมาวาตาเบะยิงลูกนี้สองประตูต่อศูนย์ครับโอ้โห
ต้องชมเลยครับยิงอย่างสวยครับลูกนี้ครับทางด้านของเรียวมาวาตานาเบะครับโอ้โหแล้วก็เป็นประตูที่สี่ของเขาในเจลีกฤดูกาลนี้ด้วยครับแถมเป็นการยิงสองเกมติดต่อกันครับวาตานาเบะ และต้องชมตั้งแต่คนจ่ายครับอาสกิอิโตะครับ จัดแอสซิสต์ที่สามของเขาในฤดูกาลนี้ครับ จ่ายเฉียบคมเลยครับนี่ครับบอล ขึ้นมานะครับนี่ครับอาสกิอิโตะเนี่ยเรียกบอลแล้วนะครับคนเปิดมาให้เป็นอิชิฮาระนะครับจ่ายมาให้กับอิโตะและอิโตะดูดิครับโอ้โหปาดมาแล้วก็ถือว่าคนเปิดก็เยี่ยมครับคนยิงก็เฉียบคมครับนี่ครับทางด้านของเลโอโกเมสเอาไม่อยู่ครับแล้วสุดท้ายเนี่ยโอ้โหไป ตัวสำรองอย่างโทริโอกานะครับไปห่างยืนอยู่ห่างทางด้านของวาตานาเบะนะครับสุดท้ายนี่วาตานาเบะได้ง้างยิงลูกนี้โอ้โหบอลนี่ผ่านมือคาวาชิมะเข้าไปตุงตะข่ายเฉียบคมเลยครับนี่ครับดีใจเลยครับมาทินัสฮอกโมครับกุนซือของอุราวะเรด สองศูนย์ ครับจากประตูขึ้นนำของเรียวมาวาตานาเบะครับ
แล้วเกม เลือกจะเต้นลูกสูตรจังหวะนี้แต่ว่าโอฮาตะจังหวะสองยิงโอ้โหเซฟสำคัญของโควาชิมะครับช่วยให้ทีมยังไม่เสียประตูที่สาม
โอ้โหเกือบไปครับเข้าเท้าซ้ายข้างถนัดของโอฮาตะพอดีนี่ครับจังหวะเล่นสูตรครับโอ้โหไบเอลินเซ่เนี่ยจับไม่อยู่ครับสุดท้ายเนี่ยบอลยังมาเข้าทางปืนนะครับแล้วก็เป็นทางด้านของโอฮาตะยิงด้วยซ้ายข้างถนัดเนี่ยครับเนี่ยบอลหนีผู้เล่นของจูบิโร่ไปแล้วแต่ว่าไม่หนีมือของคาวาชิมะครับพุ่งบินมาปัดทิ้งไว้ได้ปลายมือครับออกหลังไปวุดหวิดจริงๆครับ
โอ้โหนายทวารวัยสี่สิบเอ็ดปีครับจังหวะนี้สวยงามมากครับ จังหวะที่โอฮาตะยิงนี่มีผู้เล่นของจูบิโร่ที่บังอยู่ด้วยนะครับสุดท้ายพุ่งมาปัดเซฟไว้ได้ ลูกเตะมุมครับ ทาเคดะเปิดไปเสาแรกมงออกมามาตาเบะลองยิงลูกนี้ก็หลุดกรอบออกไป
พยายามจะยิงลูกส้มหล่นนะครับวาตานาเบะแต่ว่ามัน หลุดออกไปไกลเลยครับ
เกมครึ่งหลังนี่เปิด แลกกันสนุกเยอะขึ้นนะครับจะดีดมาลูกนี้เป็นของอุราวะวาตานาเบะยังใช้เหลี่ยมบังบอลได้ดี โกเมสเข้ามาพัวพันแต่ว่าสุดท้ายอยู่ที่โอฮาตะครับโอฮาตะย้อนกลับมาปล่อยมาที่อิโตะอิโตะยิงลูกนี้สามประตูต่อศูนย์ครับโอ้โห
โอ้โหไหลถวายพานมาให้ยิงนิ่มๆเลยครับอาสกิอิโตะครับมิดฟิลด์กัปตันทีมวัย ยี่สิบห้า ปีครับจัดประตูที่สี่ของเขาในเจลีกฤดูกาลนี้ครับโอ้โหนี่ครับ กุนซือของจูโรอิวาตะสีหน้าบ่งบอกชัดเจนนะครับว่าเซ็งมากๆครับเสียประตูแบบนี้ครับ โอ้ต้องชมครับการเข้าทำของอุราวะเรดในประตูที่สามครับ นี่ครับคือตอนแรกจูบิโรอิวาตะก็พยายามเปิดบอลกันอยู่แล้วไปสายเสียเองครับทางด้านของบูโน่โคเซ่และดูครับ เป็นวัตานาเบะครับ นี่ครับและสุดท้ายบอลมันก็ทะลักมาถึงโอฮาตะนะครับแล้วก็จ่ายไปนิ่มๆครับทางทักไคดะเนี่ยปล่อยนะครับเพราะว่าอยู่ในพื้นที่ที่อาจจะไม่ดีครับ ก็เป็นอาซึกิอิโตะเนี่ยนี่ครับแล้วก็ทางด้านของโทริโอกะก็เลยหลงเหลี่ยมนะครับสุดท้ายก็วิ่งมาบล็อกไม่ทันครับและดูครับจังหวะยิงเนี่ยก็ไปฉลับนิดนึงด้วยครับไปฉลับทางด้านของโทริโอกะนะครับแล้วก็หมดสิทธิ์เซฟครับทางด้านของเอจิคาวาชิมะครับยกมือแล้วครับน่าจะมั่นใจครับว่าเกมนี้เนี่ยสามแต้มแน่ๆครับมาทิยัสฮอกโมครับโดยเฉพาะคนนี้ครับชูสกุนิชิคาวะผู้รักษาประตูวัยสามสิบแปดปีครับ
วันนี้วิธีการเข้าทำของ อุราวะเรดไดมอนด์นี่ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับแต่ละประตูที่ได้นี่เป็นการประสานงานกันทั้งหมดเลย ขึ้นมา
ไปแล้วครับ ถือว่าได้รับโอกาสจากมาทิยัสฮอกโมต่อเนื่องเลยครับเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาครับ เกมนี้นี่ลงสนามเป็นนัดที่แปดนะครับในเจลีกฤดูกาลนี้ครับแต่หากนับรวมทุกรายการในฤดูกาลนี้นี่จะเป็นเกมที่สิบครับของเอกนิษฐ์ปัญญาครับดาวเตะชาวจังหวัดเชียงราย
ต้องดูว่าเจ้าบุ๊กจะยืนตำแหน่งไหนครับ เอาไป